เอายัง เอาแล้วเนาะ วันนี้ มิ้งกับเนยก็จะมาเล่าเรื่องสยองในช่วงมัธยมปลายของเรา ซึ่งเรื่องของเราเริ่มจาก ยังไงก่อนคือเราเลิกโรงเรียน แล้วเราก็กลับหอ เมื่อก่อนเรานอนอยู่ด้วยกันแล้วก็พวกเราน่ะ หิวส้มตำใช่ไหมคะ นางผีอะไรวะหิวส้มตำใช่ไหมคะ มึงเล่าไปมึงเล่าไปเฮีย เอาใหม่
ตอนนั้นเราเลิกเรียน
อ่าฮะ
เราเลิกเรียนมันก็5 โมงเนาะเพราะว่ามันมีคาบ8มันก็ค่ำแล้วแหละ
อือฮึ อืมแต่ว่า
ก็มืดแล้ว
ช่วงนั้นมันหน้าหนาว
อืม
มันก็เลยมืดเร็ว
เราก็ไปกินส้มตำข้างโรงเรียนสองคน
อืมเป็นร้านส้มตำส้มตำหนึ่งที่อยู่ข้าง
ไม่เอ่ยชื่อ
โรงเรียนแห่งหนึ่งดีกว่าเนาะ
ไม่เอ่ยชื่อในอุดร
ใช่ ใช่แม่ แล้วทีเนี้ยน่ะ เราก็เดินเดินไปเพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลกันมากก็ประมาณ200-300 เมตร
อืม
ก็เลยพากันเดินไป พอไปถึงร้านส้มตำก็สั่งปกติ อ่ะมึงสั่งอะไรบ้างวันนั้นจำได้ปะ
ก็ส้มตำ ขนมจีน
อือฮึ
ไก่ทอด
อืมแล้วกลัวเป็นคนที่ชอบกินข้าวไงกูเลยสั่งข้าวเหนียวมา
ประมาณนี้แหละ เออ เออ
สั่งไข่ข้าว
อืม
สั่งไข่ต้มกูจำได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราจำฝังใจมา
เออ เออเป็นเหตุการณ์ฝังใจที่แบบว่า จำไม่ลืม
อือฮึ
10 ปีมาแล้วเกิน10 ปีได้มั้ง
11มั้งเพราะช่วงนั้นอยู่มปลายมสี่
อืม อืม
อืมพอเราก็ พากันกินอย่างอร่อยอร่อย
อืม
จากนั้นพออิ่มแล้วเราก็
กินเสร็จก็ปกติก็เหมือนกินข้าวปกติไม่ได้คิดอะไรวันเราก็กินเหมือนที่เคยกินปกติแล้วว่าวันนั้นไม่รู้เป็นอะไร
อืม อืม
เดินกลับขากลับก็เดินกลับกันสองคนมันก็เริ่มมืดแล้วใช่ไหมเพราะว่าเราเลิกเรียนก็5 โมงแล้ว
อืม
พอกลับหอมันก็นู่นแหละ6 โมงครึ่งเกือบทุ่มแล้วมั้งไม่ได้ดูนาฬิกา
อืมแต่ว่าตรงทางกลับอะมันก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆต้นหนึ่งซึ่งเขาก็จะชอบเอา สารหรือเอา
ศาลเก่าอะไรพวกนี้
เออ นางกวักที่หัวขาดพระที่หัวขาดแขนขาดเลยไปวางไว้แต่ซึ่งมันเป็นทางที่เราแบบผ่านเออผ่านบ่อยๆใช่แต่วันนั้นก็ไม่ได้คิดจริงๆแต่มันมืดแล้วไงเราก็ไม่กลัวเราก็เดินรถมันก็สวนอยู่แล้วจากนั้นพอเราออกมาจากร้านส้มตำเราก็เดินผ่าน
เที่ยวอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้คิดอะไร อืม อืม เดินผ่านศาลนั้น
เออ
อ่ะไม่ใช่ศาลต้นไม้
อืม
พอเดินผ่านปุ๊บ
คือมิงอ่ะก็รู้สึกว่าเนยอ่ะผิดปกติไป หันอยู่ตลอดเวลาซึ่งหันไปทางซ้ายตลอดเวลาเออว่าเป็นอะไรซึ่งเราก็ไม่ได้ทักกันในตอนนั้นเพราะเรา
ก็นึกว่าหันเฉย
ก็คิดในใจแหละเออแบบนี้ว่าแต่มันก็กูคิดในใจอยู่นะว่ามึงเป็นอะไรวะปกติมึงก็จะ
ๆอืม เพราะว่ามันแป๊บเดียวมันก็จะถึงหอแหละแต่ว่าก็รู้อยู่ว่าเพื่อนมองแต่ว่าเราก็ไม่กล้าพูด
อืม อืม
เราก็คิดว่ามันไม่มีอะไรเราก็ อย่างเงี้ย แล้วก็เดินผ่านไปแต่ว่าความรู้สึกมันก็ยังจะแบบว่าสายตาก็ยังจะแบบ อะไรแบบเนี้ยแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรจนถึงหอ
อืมเนยมึงเออเนยมึงเป็นอะไรทำไมกูเห็นว่ามึงอ่ะ ไม่ปกติเลยอ่ะ
ก็เลยบอกมันว่าตอนที่กูเดินผ่าน
อือฮึ
ตรงนั้นน่ะ กูรู้สึกเย็นๆแล้วก็ รู้สึกว่ามีอะไรขาวๆแบบว่าอย่างเงี้ย
อืม
ผ่านอยู่ตลอดแล้วเดินผ่านไป จนถึงหออ่ะจนเดินขึ้นบันไดอะไรเงี้ยก็
จนที่กูถามใช่ไหม
เออ จนรู้สึกว่าเชี่ยทำไมมันไม่หายไปสักทีวะมันแม่งเหี้ยอะไรวะตอนนั้นเนยก็เลยไปเข้าห้องน้ำก่อนก็จะไปล้างมือ ทีนี้กรี๊ดค่ะ เพราะว่ามันเห็นชัดขึ้นอ่ะมันชัดขึ้นมากจนแบบมันไม่ไหวแล้วคือแบบ
ก็ตกใจไงเพราะมิงอยู่ข้างนอก
เอออีมิงอยู่ข้างนอกตกใจแบบเนยมันเป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะ
แล้วมิงก็เลยไปเคาะประตูแล้วมันก็ไม่เปิดแต่มันก็กรีดอยู่ตรงนั้นแหละ
อืม อืม
แล้วสักพักมันก็ตะโกนออกมาว่า
อีมิง ข้าวเหนียวติดตากูอีสัตว์ มึงว่ามันได้ปะ
เออแล้วทีนี้ก็พากันล้างหน้ามันก็ล้างหน้าจากนั้นก็ไม่มีวิญญาณ
คือไม่รู้ เออคือมันก็ออกไปแล้วคือตอนแรกกูนึกว่าเหี้ยอะไรที่แท้ข้าวเหนียวติดตา
อืม ข้าวเหนียวติดตา
จบ ชนแก้ว
ผีข้าวเหนียว
เชีย
วันนี้เรื่องสยองสองสหายของเราก็
จบเพียงเท่านี้
จบแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบ
ฝังใจ
มาก
แล้วก็ไปเล่ามาหลายวงแล้วเขาบอกว่าขอแค่วงนี้นะวงหน้ามึงอย่าไปเล่าอีกกูอายคน
เออ เออ ก็ฝากติดตามเนาะฝากกดติดตามติดเสียงเพลงแล้วกูว่ามันไม่ใช่ผีน่ากลัวแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เหรอ
ติดตามเรื่องผีของเรา
มึง
ไปใน EP หน้าๆ
ยังจะกดติดตามอีก
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้เราก็
ราตรีสวัสดิ์
ดีตีสลัด ระวังเจอเงาสีขาวๆนะคะ
อีดอกกูกลัวอี